สวัสดีครับ วันนี้เรามีตัวใหม่มานำเสนอกันอีกแล้ว เดี๋ยวขอเข้าเกมก่อน วันนี้ตัวใหม่ที่เราจะมาลองกันก็คือเจ้าม้าลายนะ เรามาลองดูกันก่อนดูว่ามันเจ๋งไหม มาเราก็สู้เข้าไปเลย จะให้รู้ว่ามันเจ๋งไม่เจ๋ง เราจะเอาตัวม้าลายมาแทนตัวนี้ โอเค นี่คือม้าลาย มา ลุยกันเลย เจอคุณโรลิเนส สิบสาม โอ้โห มา ตัวนี้นี่เราได้เปรียบเลย ยังไงธาตุพืชชนะธาตุน้ำอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ อ๋อ แต่มันมีธาตุน้ำแข็งเหรอ เดี๋ยวนะ โอเค เราใช้ Energy Ball ก่อน ซัดเข้าไปเลย มาได้มาทีละหนึ่งเกราะ ตัวนี้เนี่ย อืม อาจจะเป็นเพลาฟก็ได้นะ เรากันไว้ก่อน โอ้โห เป็นเพลาฟเลย แดงมาเลย แต่เราใช้ Energy Ball อีกครั้งหนึ่ง เชื่อว่าเราเขาต้องใช้เกราะ ยังไงต้องเกราะต้องมาอีกรอบหนึ่งแน่นอน เราทลายเกราะไปก่อน โอเค มาอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นเพลาฟเหมือนกัน หลังจากนี้เนี่ยคาดว่าเขาจะต้องเปลี่ยนนะ จะต้องลักไก่เปลี่ยนตัว ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยเสร็จเราแน่นอน อ้าว มา Energy Ball เนี่ยเปลี่ยนจริงๆด้วย เป็น Medicham ซึ่งตัว Medicham เนี่ย จะรู้กันอยู่แล้วว่ามันจะค่อนข้างเก่งมาก ตัวนี้เนี่ยถือเป็นตัวท็อปเลย นะแต่ไม่เป็นไรเราลองดูอีกทีนึง Medicham เนี่ย ถ้ายังไม่ปล่อยท่าเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เพราะเมื่อกี้เนี่ยโดนไปทีนึงครึ่งนึงละ ตายไหมอ้าตาย เรียบร้อย โอ้โห สุดยอด อโบมาสโนช่วยไปได้ พระเอกเรายังไม่ทันออกโรงเลย อ้าว ไม่เป็นไรมา พระเอกมา ดูนะครับว่าไฟวายชาร์จตัวนี้มันจะแรงแค่ไหน ป้องเดียวจอดไหม เรียบร้อย ป้องเดียวจอด อือหือ มาขออีกทีนึง ตัวนี้เนี่ย เรารู้ว่าเราจะรอดไปได้ไหม ถ้าเรารอดไปได้เนี่ย ถ้าเรารอดไปได้นะครับ โอ้ยเราไม่รอด โอ้แย่ละแย่ละ ตัวนี้ต้องดูว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ถ้าเราปล่อยธาตุทันตัวนี้เนี่ย ทันไหมทันไหม เดี๋ยวดูนะครับว่าตัวนี้เรารอดไหม คิดว่าน่าจะรอดนะ เพราะเราไม่ได้มีตัวไหนที่แพ้ทางตัวนี้เลย เพลาฟ โอเค สักครึ่งหนึ่ง ไม่เป็นไร เรามีสลัดบอมอยู่นะครับ ยังไงเนี่ย โป้งเดียวจอดแน่นอน โอเค เรียบร้อย ลุยกันต่อเลย คุณชาโดยี่สิบสามเลิฟ อ่า โอ้ ตัวนี้ไม่ดี ตัวนี้เราแพ้ธาตุมาก แต่ว่าเอาจริงๆก็ยังพอได้ เพราะถือว่า ไม่ค่อยดีครับ ต้องเปลี่ยน เราเปลี่ยนก่อนดีกว่า อือหือ ตัวนี้ถือว่าพลาดนะครับเนี่ย ตัวนี้เราต้องใช้ ตัวนี้เราต้อง มาตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี มา เดี๋ยวเราขอทลายเกาะก่อน ลองดูว่าทันไหม ลองดูลักไก่ทลายเกาะดูก่อน ลองดูว่าเขาจะกันไหม เฮ้ย มาแล้วหนึ่งเกราะ มาอีกทีหนึ่ง อ่ะ คราวนี้ของจริง มา คราวนี้ถ้าไม่กันเสร็จเราแน่ เดี๋ยวลองดูเขาจะกันไหม ไม่ต้องกัน เรียบร้อย โป้งเดียว อ่า เจอเราลักไก่ เราได้เปรียบอยู่นะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราต้องมาตัว ลองดูนะครับ ลองดู ลองดู ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรา เป็นอะไรเนี่ย กันไว้ก่อนละกัน เป็นปีศาจถ้าโดนก็แรงเหมือนกัน เป็นมัดบอมไม่ค่อยแรงนะครับ ไม่เป็นไร ยังไงเขาไม่มีเกาะละ เราใช้ Energy Ball ทีเดียวน่าจะเรียบร้อยโป้งเดียวจอด เรียบร้อย ไอ้ตัวนี้กลับมา โอ้โห ฮีทเลย เรียบร้อยนะครับ แต่ว่า Attack Fall เนี่ย ตัวนี้เนี่ย ขอให้เราชาร์จทันทีเดียวก็พอ มา ตูมเดียวพอ เรียบร้อยนะครับ โดน Wild Charge เข้าไป มาลุยกันต่อเลย อ้าว ทำไม เป็นอะไรล่ะ หืม เอาลุ้นลุ้นเข้าได้ไหม อ้าว เจอคุณควอนโลจิ มาขอดูตัวแรกหน่อย โอ้โห ตัวนี้ถึกอยู่พอสมควรเลย เราไม่ได้ชนะธาตุด้วย แต่เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดู ตรงนี้เรากันไว้ก่อนละกัน เพราะว่าค่อนข้างถือว่าได้ว่าค่อนข้างแรง ดาร์กเพา มา ตรงนี้คิดว่าต้องเปลี่ยนละ อือหือ ตัวนี้ถ้าเราไม่กันก็ยังรอดอยู่ เราก็ไม่กันนะ อือหือ แต่ว่ามันแรงทีเดียว ครึ่งหนึ่งเลย อัมบิออนเนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ที่น่าปั้นมากนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่มันต้องใช้ดัสเยอะ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะปล่อยไหมตัวนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช้เกราะก็เรียบร้อย ไม่ต้องใช้ก็ดีนะ โอเค ไอ้ยังไม่ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย โอ้โห อืม ใช้เกราะแล้วกัน เราไม่ปล่อย มา ก็ถือได้ว่าเสียเปรียบอยู่นะเนี่ย อือหือ เขาไม่ยอมใช้เกราะเลย มาขออีกทีนึง ขออีกทีนึง โอ้โห คิดว่า มาละ Sky Attack มาละ เมื่อกี้ชาร์จเอาไว้ ดูนะครับว่า Sky Attack จะแรงแค่ไหนตัวนี้เนี่ย พระเอกของเราจะต้านได้ไหม โอ้โห Brave Bird ไม่เป็นไร แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง Wild Charge ได้ใช้เกาะเรียบร้อยไป เอามา คิดว่ายังไงเนี่ยเขาต้องใช้เกาะอีกทีนึงแน่นอน ถ้าไม่ใช้เนี่ย เรียบร้อยนะครับ โป้งเดียวจอดไม่ต้องใช้ อ้าวเรียบร้อย อย่างนี้เรามีลุ้น มามีลุ้นมีลุ้น อ้าวชนะเลยนะครับ ม้าลายเราแข็งแกร่งมาก ต่อกันเลย ต่อกันเลย อ้าว ทำไมเข้าไม่ได้ล่ะวันนี้ มันแปลกๆนะ หรือใครๆก็กลัวม้าลายเรานะครับ อ่า มาแล้วคุณโนริสามเก้าหนึ่งศูนย์ มา ตัวแรกได้เปรียบไหม ธาตุน้ำมา โอ้ย อสุมาริว ถือว่าได้เปรียบเลย ตัวนี้เยี่ยมมาก มา ลองดู ลองดู ยังไงเราก็ต้องปล่อยตัวนี้อยู่แล้วนะครับ Energy Ball เนี่ย เพราะเป็น Super Effective เลย เพราะซูมาริวเป็นธาตุน้ำกับธาตุนางฟ้านะ โอ้โห ไม่ใช้ด้วยใจถึงมาก เยี่ยม อืม คิดว่าจะเป็นเพลัฟไหม อ่ะ ลองดูอาจจะลักไก่ก็ได้ เพลัฟจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดู ลองดูนะครับว่าเขาจะปล่อยหรือเขาจะใช้เกาะ ใช้เกราะนะครับ อืม แสดงว่าจะต้องเป็นเพลาฟอีกทีหนึ่ง เรายอมใช้เกราะนะครับ เพื่อที่จะได้ได้เปรียบนะครับ จากการที่เราชาร์จพลังไว้นะครับ เพราะตัวนี้ซูมาริวไม่อยู่ละ ไปละ แต่เรามีชาร์จพลังไว้บางส่วน ลองดูนะครับ ตัวนี้เนี่ย Weather Ball ลองดูนะครับ ปึ๊บ การไปเรามี Weather Ball อีกทีนึง ต้องบอกว่าตัวนี้เราได้เปรียบอยู่ เราถือว่าเราได้เปรียบเยอะนะครับ มา Weather Ball อีกทีนึง เรียบร้อยนะครับ เรา ได้เปรียบสุดๆ ตัวนี้เนี่ย อื้อหื อ เสียดายนะครับ หลุดไปนิดเดียว ตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้น่าจะลักไก่เปลี่ยน มัดบอมมาเราไม่ตายนะครับ ถ้าเราทันตัวนี้ก็คือจบเลย เค เรียบร้อย เพจของเรายังไม่ได้ ยังไม่ได้ ออกมาเลยนะครับ ยังไม่ได้ออกโรงเลย ชนะไปละเรียบร้อย ต่อกันเลยครับ คุณฟิลิปเป้ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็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 ด โอ้โห แสดงว่าชื่อโหลนะครับ ต้องใช้ตัวที่แบบว่า ใช้ตัวเลขยาวๆมา อ่า มาลองดูซิตัวนี้เราไม่ effective ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ อือหือ อ่ะ ลุ้นว่าเป็น power up punch หรือเปล่า power up punch ไม่เท่าไหร่นะครับ โอเค เราเดาถูกแล้ว มันเขาเปลี่ยนมาไม่เป็นไรครับ เขาเปลี่ยนมาเราใช้ เราลองดูก่อนนะครับ ดูว่าเขาว่ายังไง เกราะมาไหม เกราะมาดีมากเลย เกราะมาขออีกทีนึงนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเราไม่มีตัวไหนที่ชนะธาตุเขาเลยนะตัวนี้เนี่ย โอเค แต่ถ้าเขาไม่กันเนี่ย ก็ดีนะครับ มา เดี๋ยวลองดู เรียบร้อยก่อนไหม โอเค อย่างนี้เราถือว่าเราได้เปรียบไหม ถือว่าได้เปรียบก่อนนิดนึงนะครับ มา ลองดูสิ ว่าเขาจะใช้เกราะไหม เกราะมาไหมครับ เดี๋ยวลองดู เกราะมานะครับ เกราะมา โอเค งั้นเราบล็อกไว้ก่อน ยังไงเราก็มีบล็อกเหลืออยู่ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะทันไหม โอ้โห ตัวนี้อ่ะ กันไว้ก่อน คิดว่าน่าจะทันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู ถ้า Wild Charge เราปล่อยทันเนี่ย ถือว่าโอเคนะครับ แล้วเรามาลุ้นตัวสุดท้ายกันว่าตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวอะไรนะครับ เราจะชนะธาตุไหม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้โห เป็นตัวนี้ อ่า ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เราแพ้ธาตุเต็มๆนะครับ ตัวนี้มา ดันมาวัดดวงกันตัวสุดท้ายกับตัวนี้เนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเลย สี่หนึ่ง นะครับ สี่หนึ่ง ก็ยังถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้ตัวอะไรกันบ้าง ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งค่อนข้าง อ่า ถือว่าคุ้มนะครับ ค่อนข้างภูมิใจกับตัวม้าลายทีเดียวนะครับ ท่านใหม่ Flame Charge เนี่ยค่อนข้างแรงเลย แล้วมันจะติด อ่า มันจะติด power up ทุกครั้งด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างดี ยังไงตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่แล้วกัน